การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ นางสาวมุนิกาบุญถึง สาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านดู่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมประเมิน นางบงกฎปัญญาไวย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู่ นางสาววารีรัตน์สติราช ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางสาววัฒนาวรรณโกฏ ข้าราชการครูบำนาญ อดีตครูชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านดู่ ผู้รับการประเมิน นางสาวบุญกาบุญถึง อายุ ยี่สิบเก้า ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อายุราชการ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ งานที่รับผิดชอบ งานหลัก ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และปีที่ สี่ งานพิเศษ หัวหน้าพัสดุ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และงานลูกเสือ ภาระหน้าที่การสอน วิชาภาษาไทย ชั้นป สาม ป สี่ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ชั้นป สอง และป สาม และวิชาต้านทุจริต ป สาม งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ งานครูประจำชั้น งานดูแลนักเรียน งานโฮมรูม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ และงานลูกเสือ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร สอง การออกแบบและการจัดการเรียนรู้ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ห้า การวัดและประมวลผลการเรียนรู้ หก การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และ แปด การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านดู่ สาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตลอดจนตัวชี้วัด เพื่อจัดทำโครงการสอนรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้วิชาภาษาไทย หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวางแผนออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบ Active Learning หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning บี บี แอล และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดสี่ การพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาวิจัยเรื่อง การพัฒนาบทเรียนออนไลน์โดย Google Sites เรื่องมาตราตัวสะกด สำหรับผู้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต สอง ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด ทักษะการทำงาน ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการเชื่อมโยง รวมทั้งทักษะการสื่อสาร ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากศึกษาธิการจังหวัดพะเยา หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และเหมาะสมสอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้บทเรียนออนไลน์โดย Google Sites เรื่องมาตราตัวสะกดสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านดู่ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย ตลอดจนการเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้เรียน ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุน หนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียน สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สาม การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการปฏิบัติงานทางวิชาการ งานโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ สี่ การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ใช้หลักการกัลยาณมิตรและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในวิชาเนื้อหาและวิธีการสอน สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สามจุดสาม การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย วิจัยนวัตกรรมเรื่องการพัฒนาบทเรียนออนไลน์โดย Google Sites เรื่องมาตราตัวสะกดสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ความสำคัญของนวัตกรรม ภาษาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญยิ่งของสังคมมนุษย์ ก่อให้เกิดวิวัฒนาการต่างๆที่หลากหลายต่อการดำเนินชีวิต ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ จากแหล่งข้อมูลสารสนเทศต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ กระบวนการคิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี โรงเรียนบ้านดู่ อำเภอปง จังหวัดพะเยา เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการอย่างจริงจังทั้งระบบ จึงได้กำหนดนโยบาย มาตรการที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการอ่านออกเขียนได้ ให้เป็นไปอย่างเข้มแข็ง และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความสามารถด้านการอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดนั้น นอกจากจะต้องจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการและกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมและหลากหลายแล้ว เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนได้อย่างถูกต้อง วิธีการสอนยุคปัจจุบัน มีการใช้นวัตกรรมการจัดกิจกรรมเพื่อการสอนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยนวัตกรรมประยุกต์ในเชิงบูรณาการ สำหรับใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนา และเป็นการสนับสนุนผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยเหตุนี้ผู้วิจัยจึงมีความสนใจพัฒนาบทเรียนออนไลน์โดย Google Sites เรื่องมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง ประโยชน์และความสำคัญของนวัตกรรม หนึ่ง การเรียนรู้ออนไลน์โดย Google Sites สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยบทเรียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ที่รวมเอาบริการของ Google ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นช่องทางของระบบการสื่อสารและอินเทอร์เน็ต ที่ผู้เรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือสื่อสาร ที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต เข้าไปเรียนในเว็บไซต์ที่ออกแบบกระบวนการเรียนการสอน ให้มีสภาพแวดล้อมคล้ายกับการเรียนในห้องเรียน คลิปวิดีโอสั้นที่จัดทำขึ้นมานั้นมีความยาวเพียง ห้าถึงเจ็ด นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้ และสามารถทบทวนซ้ำได้เมื่อต้องการ อีกทั้งคลิปวิดีโอการสอนนั้นยังประกอบไปด้วยขั้นนำ ขั้นสอน และขั้นสรุปตามกระบวนการจัดการเรียนการสอน บทเรียนออนไลน์ก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน เพราะนักเรียนจะปฏิบัติตามคำแนะนำในคลิปวิดีโอการสอน มีการอ่านตาม ร้องตาม การเต้น และนอกจากนี้นวัตกรรมบทเรียนออนไลน์ดังกล่าว ยังก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนอีกด้วย เพราะการจัดทำบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ ได้ให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วม มีบทบาทเป็นผู้สร้างบทเรียนออนไลน์ร่วมกันกับครู
มาตราแม่กม จำให้ดี จำให้ดีจะต้องมีมอสะกด จะต้องมีมอสะกด ส้มนมชา ซ่อมรงกลมมาตรา
ก่อนอื่นเด็กๆ ไปฟังกลอนแม่กงกันก่อนค่ะ
แม่กงจงใจ จำไว้ใช้งอ น้องตีฉิ่งดัง ระฆังเสียงก้อง กางเกงสีแดง แมงป่องสองหาง แข งแรงโองอ่าง ปิ้งย่างกองฟาง
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบทกลอนเพราะๆนะคะ ขับร้องโดยเด็กหญิงนภาจำนงสอนเพื่อนๆของเรานั่นเองค่ะทั้งนี้ท่านคณะกรรมการผู้ประเมิน
ค่ะ
สามารถศึกษาวิจัยเต็มเรื่องได้ จากการสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังภาคผนวกแผ่นสุดท้ายค่ะ ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย หนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบห้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกห้า สอง เชิงคุณภาพ ได้บทเรียนออนไลน์โดย Google Sites เรื่องมาตราตัวสะกด สำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง เป็นแนวทางในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย แก่ครูผู้สอนท่านอื่นที่มีความสนใจ และ สาม เป็นประโยชน์ต่อครูผู้สอนสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในการสร้างบทเรียนออนไลน์ เพื่อส่งเสริมความสามารถและทักษะในด้านอื่นๆ